สวัสดีครับ ยินดีที่ต้อนรับเข้าสู่รายการ The Peak Review นะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับ Mechanical Keyboard ราคาถูกนะครับ ก็คือ Tsunami MK 68 นะครับ พอดีเฟิร์สได้มาแล้วก็จะมาลองแกะรีวิวว่ามันเป็น Mechanical Keyboard ราคาแค่ 500 กว่าบาทประมาณนี้นะครับ ก็หลักๆเลยเนี่ยเป็นแบบมินิมอลเลยนะ ดูบนกล่องไม่มีอะไรเลย แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเขาจะเขียนข้างบนนะ เขาจะเขียนไว้ว่าเชื่อมต่อแบบ USB Type C มีไฟนะครับ แล้วก็เป็น Plug and Play นะครับ แล้วก็ keyboard อันเนี้ยตามกล่องนะเขาเขียนบอกว่าเป็น keyboard 60% ก็เดี๋ยวมาดูหน้าตาของเจ้า keyboard ตัวนี้กันนะครับ ก็เดี๋ยวผมแกะตรงนี้เลย สดๆ real ๆนี่ keyboard ครับหน้าตาของ keyboard ครับในอุปกรณ์ในกล่องเนี่ยก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ นอกจากสายเชื่อมต่อแค่นั้นเองนะครับ เป็น USB Type C to Type A นะครับ ยาวประมาณ1.50 เมตรนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นเห็นไหมมีที่เสียบข้างหลังง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ปรับระดับได้ 1 ระดับนะ มียางกันลื่นให้นะครับ ก็เป็นมาตรฐานทั่วไปนะ ราคาเนี่ยประมาณ 500 กว่าบาท ผมดูจากวัสดุเนี่ย ก็ถือว่าโอเคเลยนะ สวิตช์ที่เขาให้เลือกเนี่ยมันมีอยู่ประมาณ 3 สวิตช์นะครับ ก็คือหลักๆเลยมาตรฐานก็คือ Red Blue แล้วก็ Brown นะครับ ก็สวิตช์ของเจ้าตัว MK68 นะครับ น่าจะเป็น Outemu เท่าที่ผมอ่านมา ก็แต่ว่าสวิตช์เนี้ยผมก็เห็นในหลาย ๆ แบรนด์ที่เขาใช้กันนะก็ใช้กันเยอะนะ ถือว่าเป็นสวิตช์มาตรฐานเลยแล้วกันนะครับ แต่ว่าหนึ่งในข้อเสียที่ผมเปิดมาก็คือ มันสามารถเปลี่ยน keycap ได้แหละ ถ้าคุณต้องเปลี่ยนแต่ว่าเขาไม่ให้ตัวดึง keycap มา คุณอาจจะต้องใช้มือคุณดึงเอง หรือไม่ก็ไปซื้อตัวที่ดึง keycap แยกออกมานะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูหน้าตาตอนเสียบใช้งานกันครับไปก็อันนี้นะครับหลังหน้าตาหลังจากเสียบใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไฟ RGB ที่ผมบอกเนี่ยมันไม่สามารถแบบปรับแต่งอะไรได้มากมายนะครับ เพราะมันไม่มีซอฟต์แวร์นะ ถ้าคุณจะเปลี่ยนก็มันจะเป็นสีโทนเดิมตลอด ถ้าเป็นสีแดงโทนสีแดงก็จะเป็นแดงไปอย่างเดียวนะ ขึ้นอยู่กับเอฟเฟกที่คุณเลือกว่าจะเลือกเป็นเอฟเฟกอะไรนะครับ หลักๆเท่าที่ผมดูเนี่ยเอฟเฟกเนี่ยน่าจะมีประมาณ 19 โหมดนะครับ 19 โหมด ก็ลองเลือกดูว่าโอเคเอฟเฟกมันมีอะไรบ้างแต่ว่าข้อเสียที่ผมเจอเลยเนี่ยก็คือเรื่องการสกรีนนะครับ โอเค ภาษาไทยไม่มีปัญหา แล้วก็ภาษาอังกฤษไม่มีปัญหาถ้าคุณเปิดไฟแต่ผมจะให้ดูตอนปิดไฟนะ สมมุติว่าถ้าคุณปิดไฟเนี่ยตัวหนังสือภาษาอังกฤษมันจะจางออกไปนะครับ เพราะว่าเหมือนเขาแค่เจาะทำให้มันเป็นแบบทะลุอย่างเดียว พอคุณไม่ได้เปิดไฟเนี่ยมันก็เลยทำให้มองไม่ค่อยชัดเจนนะครับ อันนี้อาจจะเป็นข้อเสียสำหรับคนที่โอเคแหละ มันไม่ได้เปิดไฟเอฟเฟกต์ตลอดเวลานะครับ ก็ลองดูนะครับว่าถูกใจหรือไม่ถูกใจนะ ก็สำหรับสวิตช์เนี่ยแน่นอนว่าที่ผมได้มาเนี่ยคือเป็น blue switch นะครับ แล้วก็ไฟลอดนี้คือต้องบอกเลยว่าจัดเต็มแน่นอนผมให้ดูด้านบนเห็นไหมแล้วก็ถ้าถามว่าในราคา 500 กว่าบาทผมมองว่าวัสดุหรือคุณภาพผมก็โอเคเลยนะ แล้วก็มันเล็กกระทัดรัดอะถ้าคุณแค่เล่นเกมอย่างเดียวผมว่าอันนี้ค่อนข้างที่จะเหมาะเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปฟังเสียงคร่าวๆของเจ้าตัว keyboard ตัวนี้กันครับ ก็สรุปโดยรวมนะครับ สรุปสั้นๆเลยก็คือสำหรับคนที่อยากลองใช้ keyboard mechanical นะ เบื้องต้นว่าโอเคชอบไหม แล้วก็เจ้าตัว keyboard MK68 ตัวนี้ครับ อาจจะเหมาะสำหรับคนที่โอเคแหละ มีงบไม่สูงมากนักนะ แล้วก็ผมมองว่าอาจจะเป็น keyboard เริ่มต้นสำหรับใครหลาย ๆ คนได้เลยนะครับ ผมมองว่าคุณภาพหรือว่าอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มค่าคุ้มราคามาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็สำหรับ keyboard tsunami MK68 แน่นอนว่ายี่ห้อทุกคนก็น่าจะเริ่มคุ้นอยู่แล้วนะ คุ้นหูอยู่แล้วก็คือเขาขายพวกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อุปกรณ์ gaming อยู่ในตลาดอยู่แล้วนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นพวกความชอบของสวิตช์ว่าคุณจะชอบแบบไหน blue ก็เสียงดังหน่อย red ก็โอเคแหละได้เบาหน่อยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น brown ก็จะเป็นกึ่งกลางระหว่าง blue กับ red นะครับ ก็อยู่ที่ว่าคุณจะตัดสินใจยังไงนะครับ แล้วก็ประกันของเจ้าตัว MK68 ตัวเนี้ยอยู่ที่ 2 ปีนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ที่ด้านล่างนะครับ ก็สำหรับคร่าวๆนะหรือว่าคนที่ใช้แล้วมีความคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้นะครับ สุดท้ายนี้ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง The Peak ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผม